วันนี้ครูผ่องเล่าเรื่องราโชมอนนะคะ ราโชมอนเป็นชื่อเรื่องภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงทั่วโลก ได้รับรางวัลสิงโตทองคำในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และรางวัลออสการ์พิเศษในปีถัดมา คุโรซาวะผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ผูกนิยายสองเรื่องให้กลายเป็นเรื่องใหม่ คือหนึ่งเรื่องราโชมอน ที่กล่าวถึงประตูเมืองเก่าแก่ในเมืองเกียวโต โดยนำชื่อประตูราโชมอนมาเป็นฉากและชื่อภาพยนตร์ สอง เรื่อง In a Grove แปลไทยว่าในป่าละเมาะ โดยนำเรื่องราวและตัวละครมาดัดแปลง นิยายทั้งสองเรื่องนี้ผู้แต่งคือริวโนสุเกะ อากุตะงาวะ เทคนิคหรือวิธีการดำเนินเรื่องแปลก แหวกแนว โดยริเริ่มใช้วิธีการเล่าเรื่องราวเดียวกันซ้ำๆหลายรอบ แต่มีสภาพการและบทสรุปแตกต่างกันออกไป หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้นำมาแปลและดัดแปลงสร้างเป็นละครเวทีเรื่องราโชมอน ภายหลังถูกนำไปดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องอุโมงค์ผาเมือง เนื้อเรื่อง ณ ประตูราโชมอน หรือเรียกกันว่าประตูผี เพราะเป็นประตูที่นำศพออกจากเมือง ขณะนั้นฝนตกหนัก มีคนเดินทางแวะเข้ามาพักหลบฝนสามคน ได้แก่พระ คนตัดฟืน และชาวบ้าน ทั้งสามคนตั้งวงสนทนากัน ถึงเรื่องคดีฆาตกรรมเมื่อสามวันก่อน ซามูไรคนหนึ่งถูกฆ่าตายกลางป่าละเมาะ ระหว่างเดินทางกับภรรยา วันนี้เองได้มีการไต่สวนคดีความดังกล่าวในศาล บุคคลที่ถูกนำมาไต่สวนมีคนสำคัญสามคน ได้แก่ หนึ่ง โจรป่า สอง ภรรยาซามูไร และ สาม ซามูไร ที่กลายเป็นวิญญาณมาเข้าร่างทรง ส่วนคนตัดฟืนให้การในฐานะพลเมืองดี ผู้พบศพแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ คนตัดฟืนเป็นผู้เล่าถึงคำให้การในศาลว่า รายที่หนึ่ง โจร สารภาพว่าเป็นผู้ฆ่าซามูไร คือหลังจากจับซามูไรมัดและขืนใจภรรยา ซึ่งทีท่าขัดขืน แต่แล้วก็สมยอม ตนสงสารฝ่ายหญิง จะต้องอับอายที่ตกเป็นเมียของชายสองคน จึงท้าและแก้มัดให้ซามูไรดวลดาบกับตน และตนได้ฆ่าซามูไรตาย รายที่สอง ภรรยาซามูไร ยอมรับว่าเธออาจฆ่าสามีตัวเอง เพราะหลังจากที่ถูกโจรข่มขืน เธอแลเห็นแววตาที่เหยียดหยามและไร้เยื่อใยของซามูไร เธอจึงยื่นมีดให้เขาฆ่าเธอเสีย แต่แล้วเธอก็เป็นลมหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าสามีตาย โดยมีมีดปักอกอยู่ รายที่สาม วิญญาณซามูไร ให้การว่าเขาฆ่าตัวตายเอง เพราะทนไม่ได้ที่เห็นภรรยานอกใจและกำลังจะหนีไปกับโจร เรื่องราโชมอนจบลงโดยไร้บทสรุป ไม่มีการเฉลยว่าเรื่องจริงเป็นเช่นไร ตัวละครแม้จะยอมรับว่าตนเป็นคนผิด แต่ต่างก็เล่าเหตุการณ์ที่ทำให้ตนเองดูดีในสายตาผู้ฟัง และเป็นไปได้ว่าทุกคนโกหกเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของตน คุโรซาวะผู้สร้างภาพยนตร์ราโชมอน เคยกล่าวในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาว่า มนุษย์ไม่อาจซื่อสัตย์ต่อตนเองเมื่อพูดถึงเรื่องราวของตน ไม่มีใครพูดถึงตนเองโดยปราศจากการเติมแต่งให้ดูดี นี่คือปรัชญาล้ำลึกแสดงธรรมชาติอัตวิสัยของมนุษย์ที่เรื่องราโชมอนต้องการสื่อสารส่งไปยังผู้ชม ผู้ฟัง โอกาสหน้าพบกับครูผ่องเล่าเรื่องอีกนะคะ สวัสดีค่ะ